สวัสดีค่ะคุณนันนะคะนันท์นภัส ศรีโสภาครูกศนตำบลตลาดกรวดนะคะวันนี้คุณนันมีสูตรการทำน้ำสลัดแซนด์วิชโบราณมาฝากนะคะเราไปดูกันค่ะว่ามันมีส่วนผสมอะไรบ้าง ตอนที่หนึ่งนะคะเราจะแยกไข่แดงเอามาใช้เฉพาะใส่ไข่แดงนะคะสามฟองแล้วก็ไข่ทั้งฟองเลยสามฟองเหมือนกัน ค่ะแล้วเราก็จะใส่น้ำตาล คนให้ไข่ แดงกับน้ำตาลเข้ากันนะคะ ค่ะแล้วก็ใส่นมข้นหวานนะคะ ใส่เกลือค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะจากนั้นนะคะเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะแล้วเราก็จะไปตุ๋นบนหม้อน้ำร้อนนะคะ ค่ะเราจะต้มน้ำแล้วเราก็เอา กะละมังส่วนผสมของเรามาตั้งบน น้ำร้อนนี้ค่ะ แล้วเราก็จะคน ส่วนผสมให้มันละลายนะคะ คนตกคนไปเรื่อยๆ เราจะใส่มายองเนสลงไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูค่ะ ผสมอาหารนะคะเราจะใช้สีเหลืองไข่หยดลงไป แล้วก็ ค่ะเราจะเราจะตีน้ำสลัด ประมาณสิบห้านาทีนะคะ ตีไปเรื่อยๆจนน้ำสลัดนะคะข้นติดกับหม้อนะคะ ค่ะเราก็จะได้น้ำสลัดแซนด์วิชโบราณนะคะแบบนี้นะคะ จากนั้นเรามาทำแซนด์วิชโบราณกันเลยค่ะเราก็จะทา ขนมปังนะคะเราจะใช้ขนมปังสองชิ้นนะคะต่อหนึ่งอัน ค่ะแล้วเราก็จะ วางโบโลน่าลงไปเลยแล้วก็เอาขนมปังอีกหนึ่งชิ้นประกบลงไป จากนั้นนะคะเราจะใช้มีด หั่นค่ะทะแยงมุมขนมปังนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะเราก็จะแยกขนมปังออกจากกันนะคะ แล้วก็ทาน้ำสลัดลงไปอีกครั้งหนึ่ง เราจะ ใส่หมูหยองตรงกลางนะคะ ที่เราแยกขนมปังออกจากกันแล้ว เพื่อให้มันน่ากินนะคะ ตอนเวลาเราประกบ จากนั้นเราประกบนะคะ เราเอาน้ำน้ำกล่องแซนด์วิชมาประกบลงไปเลย แล้วก็ เอาขึ้นมา นี่หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่น่ากินไหมคะ แน่นๆเลย